นะว่าครับผมเรื่องมันยาวเลยต้องตัดฉากเป็นขั้นเป็นตอนเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ครับผม แล้ว อี พี สาม นี่ซ้ำเข้มข้น โอ้ยไปฟังกันเลยครับ
ขึ้นครูอะเขาก็เข้าใกล้มาได้นะมันหนาวเฮ้ย
นะ จะรู้สึกได้เลยมั้งเหรอ เอ
แม่น
อแสดงว่าสัมผัสครับ
ก็คือไปที่เปิ่น อย่างเจ้าป่อดิสโก้ไอ้มึงเหรอเหมือนกับเปิ่นแบบไหว้ครูเนี่ยใกล้บ่ได้นะ
จ้ะ ที่เปิด ที่เขาเต้นอย่างนั้นนะ
แม่นแม่นแม่นคือใกล้บ่ค่อยได้นะ
จ้ะ จะรู้สึกได้เลยพลังงานเนาะ
คนหนาวนี่นะปู้เหยือกปู้เหยือกเงี้ย
เออ โอ้ยจะอีนี่ผมบอก
เนี่ยมันไปบ่ค่อยได้นะ
ผมนี่ไม่ใช่ของเรื่องผมจะเชื่อว่าเขา ก็ว่าเขามาเต้นเพื่อถวายบูชาบ่ได้ ผมเกิดอี
มันมีจริงนะน่ะของอย่างเอี้ยคือเฮาเกิงเปิ่นเกิงอะเนาะอย่างที่เคยถามเปิ่นเนี่ย
ครับ ครับ
บ่เชื่อกับบ่ดีลบหลู่อะ
แม่น
มันมีอยู่สองอย่างนะ
ครับ
แบบว่า บางคนก็อยากเป็นคนเดียวเอ้เนาะแต่ก็หันมาหลายคนละ
ครับ
บางคนก็ ต้องเลือกอย่าง
ครับถ้าฮับไปเนี่ยมันก็ชีวิตคือการดำรงชีวิตเราก็เปลี่ยนไปเลยนะเนาะถ้าฮับกันมาแล้วก็มาตั้งมาเป็น
แม่นตัวแบบ
เป็นสำนักเป็นอย่างเงี้ยโอ้
อู้ถึงถ้าแบบว่า เลือกได้อ่ะ
ครับ
บ่รับดีกว่า
อืม แล้วเราก็จะแบบเป็นตัวของตัวเองนะที่ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เนี่ยเนาะบ่เปิงเตื้อ
แม่นแม่น แม่น
มันนี่อาจจะตอน
เราต้องปฏิบัติเราต้องอะไรอย่างเยอะอ่ะ
อาจจะตอนอายุแก่ตัวขึ้นมาเนี่ยอาจจะอันนี้ก็ได้ สำหรับปีอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้แม่นเนาะ
อืมคงมาเปลี่ยนก็หา
จ้ะ
คงมาเปลี่ยนอ่ะ
ครับครับ
แต่น่ะเนี่ย
ถ้าเกิดจะได้ช่วยคนเต้ก็อย่างก็อ่ะอ่ะ
เออถ้าถ้าเขาช่วยอ่ะคือเขาช่วยได้นะแบบว่า
เป็นการสร้างบารมี อ๋อ
เขาก็ช่วยอย่างเงี้ยอย่างมีเหตุการณ์อย่างที่เปิ้นบ่ค่อยฮู้หรือว่าอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำเปิ้นไปอ่ะเจ้า
ครับ
แม่นบ่
ครับ
เปิ้นมาปรึกษาหั้นปรึกษานี่อ่ะเจื้ออ่ะเจ้าแต่บางคนเปิ้นก็ว่าว่าอู้ไปเลยเป็นละอ่อนอย่างเงี้ย
ครับ นะแล้วมันจะมันจะยากนะเนาะ
มันก็อู้ยากนะคนเฮามันความเชื่อมันบ่เหมือนกันนะเจ้า
อยู่ อืม ครับ
อันนี้อู้ซื่อๆแต่ก่อนก็บ่เคยเชื่อเหมือนกันนะเจ้า
ครับ
อืมคือมาได้สัมผัสใน ไอ้อย่างหลายๆอย่างด้วยตัวเองอ่ะคือแบบ อืม มันใช่อ่ะ
ครับ
อย่างแต่ก่อนเนี่ยแบบบ่ชอบดูดวงบ่ชอบอะไรอย่างเลย ดูว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระอ่ะ
อืม
แต่เวลาตอนนั้นอ่ะมันมีจุดเปลี่ยนคือว่าเราเนี่ยมีความทุกข์มาก
ครับนะ
แล้วเราหาทางออกมาเจอ แล้วก็เลยลองไปดูไปปรึกษาเปิ้นดูอ่ะเจ้า
ครับ ครับ ครับ
ก็คืออ๋อมันแบบตอนแรกเราก็ยังบ่เชื่อเจ้า แต่เรื่องหมู่เนี่ยเวลามันผ่านไปอ่ะ
ครับ
มันเกิดขึ้นจริง
อืมนะ
แล้วมันเหมือนเป็นแนวทาง
ครับ
เฮาก็แบบว่าบ่ใช่เจื้อถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบ่ใช่อ่ะ
ครับ แต่พอ พอเวลามันผ่านไปเหตุการณ์นั้นที่เขาอู้วันนั้นเนาะมันเกิดขึ้นมาแต่
ที่เปิ้นอู้เปิ้นตาเฮาอะเจ้ามันตรงเลยอ่ะ
มันตักโอ้ นะ
อืม
มันก็ต้องเจือมาทีละกับน้อยกับน้อยเนาะ
อ๋อมันเป็นเฮ้ยมันจริงแล้วเนี่ยอ่ะ
ครับ
บางสิ่งที่เฮามองมาเห็นอ่ะก็เหมือนเฮาแบบมามีเตียนอ่ะ
อืม
เฮาลองจูเทียนสักเล่มเนี่ยถึงแม้แบบใจแบบ มาสว่างล้ำเหลืออ่ะเทียนเล่มน้อยๆอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็ยังพอคำไปได้อยู่อ่ะ
ครับ
มันก็เหมือนแบบเปิ้นฮ้องว่า นำทางให้เฮาไปได้หน่อยละอ่ะ
ครับ
อยู่ที่ที่เหลือเฮาปฏิบัติเลือกปฏิบัติเองอ่ะ
ครับ ก่อนที่มันจะเกิด
ที่นี่อ่ะก็ เออตีที่นี่ก็พิศวงขนาดละตัวก็ตีที่พี่เขาอยู่นี่ก็มันเป็นวาดเก่าแล้วก็ คือตอนนั้นอ่ะ สักกี่ขวบนะเก้าขวบสิบขวบไม่กล้า
อืม ครับ
คือ เปิ่นมันตอนนั้นป่อมาตายเนาะเปิ่นขายหน้าดิน
ครับ
แล้วเปิ่นก็เอาโลดเอาอย่างมาสวบแล้วแม่โคอ่ะมันไปโดนใส่ มันคล้ายๆกูอ่ะตัว
หัน
กูที่มันตะกอนอะสมัยตะกอนที่มันก่อขึ้นมา
ครับ
แล้วตรงในฮะ
อืม
มันจะมีเปิ้นฮ้องว่า เป็นเบี้ยสมัยตะกอนเนาะเป็นของสมัยตะกอนอ่ะ
เป็นไหสมบัติหรอ ไหกระดูกไหผีนะ
แม่นเป็นกระดูกเป็นกองเป็นไอ้อย่างเนี่ย
โอ้ยเจ้าของ
เป็นของ ของสมัยนั้นนะไอ้เจ้าแล้วก็
อืม
คือแล้วรถอะรถแมคโครมนโมที่เขาขับรถ
ครับ
ลากดินอะ
ครับ
เขาเอาของปิกเขาลากเอาของปิก
มัน
แล้วตกเมื่อคืนมาก็คือมันมีใครเอาอยู่ได้เลยอะ
โอ้
แล้วมีคนหนึ่ง หายสาบสูญไปโดยที่เหมือนหู
โห
หายไปไหนอะ
โห
ตั้งหอดวันนี้ยังไม่มีใครรู้เลย
โห
เจอดีกันหมดเลย แล้วคนขับแมคโครโดนยิงตาย
หัน คือคืออยู่เป็นสุขกันนะเนาะ
หลังจากที่เอาของไปมาเมินอ่ะ
ครับ
อืม อันนี้คือที่ไปแล้วก็คือแบบว่าตี
แสดงว่าอาถรรพ์
ตีในกูที่รถมันโจกเข้าไปเนาะ
เนาะ ครับ
มีปี่กับไอ้บ่าวปี่ คือลงลงไปเล่นกันนะแล้วไอ้บ่าว ตกเมื่อคืนมาคือแบบ มีอากาศเลยอะแต่เข้ามาเป็นอย่าง
อืม โอ้
ต้องได้แบบว่าแปลงขันไปสุมาเลยอะ
ครับ
ทั้งคืนอะ
โอ้ โอ้
แล้วอ้ายอย่างคนที่อยู่ต้นผึ้งคือเอาสมัยแต่ก่อนอะที่เป็นกอกอน้ำบอกออย่างเงี้ย
ที่ที่ ครับ
เอาไปแปลง ที่เป็นเผาถ่านอะ
ครับ
แล้วเขาก็ตั้งเปิดแล้วว่าขอหรือยัง แล้วเปิดมาเจือไงถ้าตกมาเมื่อคืนอะ
อืม อืม อืม
มีปลาตายห่างใหญ่อะไปหยามหน้าอก
ครับ โห
ต้องเอามาคืน
ต้องมาคืนให้ได้เนาะ
อ๋อก็เฮาบอกแล้วว่าของหรือยังเนี่ยแต่ว่ามีใคร
เพราะดินกี่ดินดินกี่ที่อยู่ตรงห้าเนี่ยเนาะ
แม่น
ดินกี่น่ะเนาะแต่ว่าแปลงเสาดิน
แล้วก็พูดถึงคนที่มีคาถาอาคมที่อยู่ข้างบ้านนี่เนาะ
โอ้ ครับ
เปิ้นเอาของที่นี่ไปเปิ้นยังต้องเอามาคืนเลยอยู่บ่ได้กันอะ
อืมที่แสดงว่าต้องเป็นของสมัยของที่ว่าพระเจ้าฟางอย่างโบราณเนาะ พันกว่าปีที่แล้วอ่ะ
เปิ้นอาจจะเกี่ยวข้องกันอะตอนสมัยมีเสืออะไรอะต้องวะ
ครับพระทอง
อ่า คือที่ที่พี่เขาอยู่นี่ตังโบนนี่มันเป็นกำแพงเมืองเก่านะ
อืมอ๋อพี่อยู่ลุ่มกับแปลงนั่นกะ
เออเออมาใจตัวมัน มันเป็นห้องคืออะแล้วมันเป็นกำแพงเก่าเลยนะ
ครับ
มันเป็นห้องที่แบบว่าลงมาแล้วก็แบบลึกมากอะ
อ๋อ มันจะเป็นเรื่องสูงสูงแล้วก็กำแพงบนนั่นน่ะ
มัน เออแม่นแม่น เออมัน
หลังวัด
อธิบายมาถูกให้ตัว
จ้ะ
ตัวหู้จังหนองจังเปียงก่อน
หนองช้างเปียงหนองช้างเปียง
ปีเขาอยู่หลุม ทางที่มันจะไปวิไลนอดเนี่ย
อ๋อเออรู้จักอะแถวนั้นน่ะ
อ่า
ครับ
เนี่ยแล้วคือตังบนห้อง
ลังลัง
ที่ปีเขาอยู่เนี่ยมันเป็นห้องคือเก่าไงมัน
ห้องคือเรา
ยาวมากอ่ะมัน
แสดงว่าเป็นเป็น
พูดถึงตะกร้อเนี่ยมันต่อมันเชื่อมต่อกับอันนั้นอ่ะ
คูเมือง
กำแพงเมืองอ่ะ
เป็นห้องคูเมืองที่ทหารเพิ่นขุดทหารสมัยก่อนขุดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ เนาะ
แต่ว่าเปิดเนี่ยแปลงตึกห้านมามาทางบ้านพี่เขาไหนกะคือมัน
ครับ
ด้วย เป็นเพราะว่าด้วย สภาพที่ดินเนี่ยอย่างมันเปลี่ยนไปเนาะ
ครับ
อ่า
เพราะว่าตัดท่านตัดสนามลุ่มตั้งลุ่มสนามกีฬาตั้งหันหลังแถวหันอ่ะเนาะเขาจะกั้นเพราะว่า ถ้าอุ่นสมัยก่อนที่ว่า พระเจ้าศรีสุโธที่อยู่ที่ตังสารนั่นอ่ะ
มันเกี่ยวข้องกันหมดแหละตัว
อืมอืม
อืม
ที่อยู่ตังสารน่ะกองทัพมันอยู่หั่น
แต่ว่า ฮะ
ที่ว่ากองทัพศรีเอ่อพระเจ้าศรีสุโธอยู่ที่ตังสารนั่นน่ะวัดเวียงศรีสุโธนั่นน่ะ
นั่นแหละมันก็ต้องเกี่ยวกันหมดอ่ะ
แล้วก็
<laughs> มันจะมันจะเชื่อมโยงกันอย่างไรเฮาหมองอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็คือคนที่อยู่ที่นี่อ่ะคือยังยังว่านั่นแหละคนขนาดคนที่อยู่ข้างบ้านปีเนี่ย
โอ้ ครับ
เปิดยังอยู่มาได้เลยอ่ะ
มันก็อยู่ลุ่มกับแปลงนะมันก็ฆ่าฟันกันสมัยก่อนนะเนาะตายฮะนะอุ้ย วิญญาณก็ยังอยู่หั่น
เอาเอาเอาง่ายๆก็คือตีแรงอ่ะ
เนาะ ที่แหงอ่ะ
อืม
โอ้
เหมือนตีตีซีแยกสันดอกอะตัวหันก่อน
กะที่แยกสวนดอกมีอย่างอ่ะ
โอ้ยแต่ก่อนนี่คือกันมากเลยจะบอกให้
กะ
ผีเยอะมากซีแยกสันดอกตั้งแต่ร้านพี่จูนไปนะร้านอัน
ครับ
ชาอย่างต้องว่าแต่ตึก ถ้าถ้าถ้าเรามาจากตะวันตกมันก่อน
ครับมาจากหน้ากระวงฟ้าเนาะ
เออมัน มันมันจะซ้ายมืออะตัวฝั่งซ้ายมืออะ
ฝั่งซ้ายมือ
ซ้ายมือแต่ก่อนนั้นมันมีตึกมันก่อน
ครับ
แล้วผีจะเยอะมาก
อื
แล้วตีที่ห้างนะตั้งแต่ซีแยกขึ้นไปนะ
ม ครับ
ถึงร้านพี่กบ ร้านบิวตี้ช็อปนะ
ครับ
ร้านสีแดงๆนะตรงอ
อ๋อนะบิวบิวตี้บิวตี้ช็อปนะ
ถ้าใครบะมีใครบะอยู่ในเครื่องแบบอยู่บ่ได้สักคนนะนะตัว
ครับ
อืม
โอ้
ลอง
ตี
อ้ายนั่นน่ะ
ครับ
อ้ายมันชื่ออ้ายอย่างวะ ที่มันเปิดร้านโทรศัพท์แล้วมันย้ายมาอยู่ห้างน่ะมันไปตายในโลตัสนะหนู
เออ
ที่เป็นลมน่ะ
เออ เขาอันแสดงว่าตีสำคัญมันโอ้เฮงเนาะ
ขันมากตัวน่ะยังถึงบอกอะว่าถ้าใครบ่มีเครื่องแบบอะอยู่บ่ได้
โอ้โห ผม ผมได้ยินร้านอย่างที่โรงแรมหรือว่าร้านเสริมสวยก็อย่างที่ว่าเขาแขวนคอตายกันชั้นสองน่ะ มันก็อยู่แถบนั้นน่ะ
แม่น
แถบหน้าโรงแรมคอมพานีอ่ะตรงข้ามอะ
คือ ที่แรงมาก จากส ตะโกนเมื่อสมัยปีเขา บ่ได้เกิดแล้วก็คือเพราะมันหลุ่นสู่หลุ่นเลยอะที่ห้างอะคือแรงมาก
อ่าครับ โอ้อันนี้โอ้ แล้วก็เทคโนโลยี
แต่มันมีทุกที่แหละ
แล้วก็โพสต์มาตั้งเทคโนโลยีเก่าเหมือนกันเหรอที่ผมไปถ่ายที่ว่าเป็นอันเทคโนโลยีล้างกันอ่ะ เขาว่าเป็น ลานประหารเก่าอ่ะ มันก็เป็นไปได้เนาะแต่ก่อน
เออแม่นแม่นแม่น
ตั้งแต่สมัยพันปีที่แล้วอ่ะ
อันนั้นใช่
แล้วก็สาเหตุที่เทคโนเทคโนมันล้างไปยุบไปนี่มันมันมีมันเกี่ยวมันมีสาเหตุก่อนโอ้โหเนี่ย
อันนั้นใช่ แม่น มันอยู่บ่ได้ไงตัว
ก็
อืม
ก็ตอนที่เพิ่นเขาขุดเขาขุดแปลงขุดสร้างนั่นก็ปะโครงกระดูกอย่าง
แม่นแม่น คือมันอยู่บ่ได้มันแบบแปรอะ
อืม
มันแหงเกินอะ แล้วถ้าคนที่แบบว่ามาบริหารมาอย่างเปิ่นมาเจือตัวเองอะ
เออน่ะ งมงายอยู่เนาะบ่เชื่อบ่มีเนาะ
แม่นแม่น ไปถึงไหนแล้วอยากของยังอี้อ่ะ แต่หาสาเหตุหารู้ใหม่อะว่าแบบกำลังลบหลู่เปิ่นเนี่ย
อืม ของที่นะอุ้ย ของพ่อมาหัน
มันมีอยู่ทุกที่แหละ
ยิ่งเป็นของคนสมัยเก่าเลยนะโอ้
เปิ้นห่วงอะ
เฮง อืม เฮง
หวงตีหวงของอะคนแตะก่อนอะ
ครับ ครับ
จะให้เจ้าให้อย่างเนี่ยยังยังอยู่มาได้กันเลย
ครับ กุเก่าอย่างนี้เนาะของเก่าโบราณมันต้องฝังอยู่ในดินแถบๆนั่นแหละ <laughs> แล้วตอนนี้พี่
บ้านพี่เขานี่ยังตะกอน
ฮะ
เปิ่นยังเคยหาเลยว่าท้องว่าใจถาดแอลกันนะมันลอยอ่ะ
นะ
อืม
อ๋อ
คือที่นี่เป็นวัดเก่ามันก็เปิ้นจะไปแอลหา
ถ้าใจธาตุ ครับ
ใจท่านี่เปิ้นจะไปแอลหากันเปิ้นจะไปวัดหั่นวัดนี่อ่ะแล้วคนอื่นอ่ะจะเห็น
อืม อ๋อแม่นแม่น ครับจะเป็นดวงไฟอ่ะ
ลอยเหมือนดวงไฟอ่ะ
อืม
น่ะ
ดวงไฟไปหาพระธาตุอะ อย่างอย่างพระธาตุสบฝางไหลไปหาพระธาตุตาตอนเหรอเขาก็หันกันนะปุ่นอ่ะ
แม่น แม่นแม่นอย่างเงี้ยคือวัดอะวัดทุกที่มันจะมีเปิ้นฮ้องว่าใจหาดเนาะของแต่ก่อนมันฮ้อง
ครับ ครับ
น่ะแล้วถ้ามันเป็นวันที่ว่าว่าวันแรงวันอย่างเงี้ย
ครับ
เปิ้นจะแอวหากันเนี่ย
อืม
อืมแล้วคนที่แบบ มันมีสัมผัสอย่างเงี้ยเปิ้นก็จะเห็นเนี่ย
ครับ พระธาตุดวงแก้ว
แม่น อย่างวัดศรีดอนชัยนี่ก็มีเรื่องเล่าก็คือ
นะ
เปิ้นยังเห็นเปรตเลย
อ่ะ
โอ้บ่เมินมาเนี่ยเมื่อปีแล้วไปซื้อเนี่ย
อืม ครับ
เปิ้นเห็นกันขนาดเหรอ
โห
คนที่เปิ้นไปการพระเจ้าอะเห็นกันจะหลายราย
โอเค นะ โอ้โหแต่ปีนี้มันมันจะมีมาให้หันคนเออคนให้คนหลายหันนะเปลี่ยน
คือแต่ก่อนนะตัวเปิ้นถ้าอยากฝังไว้เนาะแล้วก็
อ่ะ
เปิ้นแปลงเปิ้นขุดตีแล้ว แปลง กุฏิใหม่อ่ะ
ครับ
แล้วมันให้ไปโดนใส่
อืม
เหมือนกับว่าได้รับการปลดปล่อยอ่ะ
อืม
มีก็คนเห็นอ่ะ
ขอ เปลี่ยนของสมบูรณ์นะ
แล้วมันก็ไปหายในไกลนะก็คือ ต้นฮ้องว่า
อยู่ตำห้าง
แกวัดเก่าอ่ะ
อืม อยู่วัดอยู่ตำห้างโหวันดีคืนดีโห
อืม ก็เนี่ยกะ คือเอาของวัดอะตัว
เออน่ะ
เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าเปิ้นจะเอานักเอาน้อยอย่างใดอ่ะ
แม่น
สมัยแต่ก่อนน่ะ
รักของวัดเนาะ รักของกินของทาน
อาจจะ เออ
แบบว่า
อาจจะเอาไปโดยการที่แบบว่าบ่ได้แบบ
เป็นเงินทอนวัดเป็นอย่างนี้ก็
เปิ้นฮ้องว่าอย่างใดอ่ะ เอออาจจะเอาไปโดยที่บ่คิดหยังเนี่ยแต่มันบ่จ่ายไง
อืม อืมอืม
เนาะ
อืม
มันมันก็มีมันก็มีหลายอย่าง
อืม
ทำเท่าหูกาบ่หูกาอ่ะ
ครับ แล้วถึงวันนี้พี่ก็อยู่พี่ก็อยู่ที่ที่บ้านพี่นี่ที่ว่าที่ว่าเฮงๆเนี่ยมั้งเหรอ
ยังหลอกมันเยอะตัว แม่นแม่น
แต่พี่ก็อยู่ได้อะเนาะ
อยู่ได้
อืม
บ่บ่อะหยัง
เพราะว่าพี่ก็อาจจะมีของมี
ก็คืออยู่เฉยๆเพราะว่าปกติก็บ่ได้เป็นคนกลัวผีหรืออะหยังอยู่ละ
ครับ พี่ก็มีสิ่งที่ดูแลพี่อยู่เนาะ คุ้มครองอยู่
ก็แม่นแม่นแม่น
ครับ
โอเคเนาะ
โอเคครับผม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตัวจะเบื่อให้ก่อน
ผมเบื่อเดี๋ยวเตือนหน้าเนาะเดี๋ยวเตือนหน้าเดี๋ยวค่อยอ้วนใหม่
<laughs> เจ้าเจ้า
มีเรื่องอย่างโลก
เจ้าเจ้าโอเค
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณมากครับ
เจ้า เจ้า
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะเรื่องราวโอ้ยสิ่งลี้ลับสิ่งที่เราพอบ่หันสิ่งที่มีอิทธิฤทธิ์หรือว่าอาจจะเป็นวิญญาณพันปี ของที่ถูกฝังไว้อยู่แถวนั้นเนาะ มันก็เป็น โอ้โห ตั้งแต่สมัยพันกว่าปีแล้วครับ วิญญาณที่อยู่แห่งนั้นเนาะตามความเชื่อก็จะแกร่งกล้า เนี่ย ความเชื่อของผมนี่โอ้ยจะไปแตะไปต้อง ด้วยความโลภความใครได้ใครมีใครเอา ใครเอามาใช้ประโยชน์อืมหรือว่าเขาจะขึ้นดีบ่ดีจะได้เนาะ ก็อยากจะแบบว่าฮึกึดหน่อยเนาะว่าของเหล่านั้นสิ่งของเหล่านั้นมันมีเจ้าของอยู่ เพราะว่ามันอยู่มากี่ปีแล้วกี่โอ้โหเป็นพันกว่าปีอะ แน่นอนไม่ต้องห่วงแน่นอน อย่าไปหยิบอย่าไปจับโอ้ยของจะอี้บัดเจื้อก็อย่าลบหลู่ <sighs> แล้วของจะอี้นี่ มันมีอยู่จริง เนาะ ก็ <sighs> อยากจะเตือนทุกคนนะครับเนาะ อันกุเก่าอย่างพระอย่างของเก่าอันตรายครับผม เปิ้นอยู่อย่างใดก็ปล่อยเปิ้นอยู่อย่างนั้นนะ ฝังไว้ตามเฮ้ยย่อยสลายตามกาลเวลาดีกว่า ดีกว่าเราไปลักไปหยิบไปจับมา โอ้เราก็อยู่บ่สุขครับผม นะครับผม ก็เรื่องนี้ก็มีทั้งอุทาหรณ์และความตื่นเต้นเนาะและความน่ากลัวครับผมและปริศนาหลายอย่าง วันหน้า เออผมจะ เรียบเรียงเอาบางเรื่องเนาะ ก็จะไปถามพี่เปิ้ลเนาะเพราะว่าพี่เปิ้ลมีเรื่องเห็นนักอยู่ ยังไม่ได้เรียบเรียงแต่เพราะว่ามัน ผ่านมาหลายปีแล้วผ่านมาวันเวลามันก็ล่วงเลยไปเลอะเลือนพ่องอย่างพ่อง ก็จะมีเรื่องเปรตเนาะที่ว่าจะต้องไปโอ้ย <laughs> เรื่องเปรตวัดศรีดอนชัย มันเป็นอย่างไรนั้นตะกี้ไปกับอู้มาคร่าวๆเนาะเออวันนี้เราฟังกันคร่าวๆไปก่อน แล้วเดือนหน้าเนาะเราถ้าผมมีโอกาสผมได้เจาะลึกเรื่องใดเรื่องหนึ่งผมก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่ ติดตามกันไว้ครับผมเพื่อฟังเรื่องราว ต่างๆนานาแล้วผมก็ไขเข้าเกียร์ไปครับ มีเรื่องอย่างแปลกๆพิศวงขนหัวลุก ผมจะมาเล่าให้ฟังใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs>